สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยนะครับผมกฤษณพลคังดงเค็งเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับเราจะมาพบกับ ผู้นำที่เป็นคณะบริหารของบริษัท นิว เคซี ไลฟ์ นะครับซึ่งตอนนี้กระแสแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับทราบมาว่ารับสายนี่ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับสำหรับ ทางด้านคุณสุทธินันท์ปิ่นนาคนะครับหรือครูน้อยครับสวัสดีครับครูน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นยังไงครับช่วงที่ผ่านมาทราบมาว่าหลังออกอากาศไปมีสายจากผู้นำที่ผิดหวังจากธุรกิจเครือข่ายแล้วก็บอกช้ำมาโทรมาหาอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยจริงหรือเปล่าครับตรงนี้
เยอะมากค่ะผอ.เอสโทรมาจากโหหลายๆจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับผม ทั่วประเทศเลยว่างั้นครับ
บางทีนะคะผอ.เอส
ครับผม
รายการออกตี 3ตี 4โทรมา
ตีสี่โทรมาตีสามตีสี่โทรมาอีก
เรางงเลยใครโทรมาหาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับครูน้อยก็รับ
รับค่ะ
โอ้โห
รับแต่ไม่กล้าพูดนะคะผอ.เอส
ครับผม
ให้เขาพูดมาก่อน
ทำไมครับผม
<laughs> เพราะมัน
ยามวิกาลว่างั้น
ไม่มี ยามวิการด้วยแล้วมันแบบไม่เคยมีแบบนี้มานานแล้วอะค่ะ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แบบว่าโอ้โหปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นเลย
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะผอ.
น่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง
เอส
ครับผม
ค่ะเหมือนกับวันเก่าๆของครูน้อยมันกลับมานะคะเพราะว่าสมัยเมื่อ7
ครับ
ปีที่แล้วครูน้อยทำธุรกิจเครือข่ายบริษัทหนึ่งโอ้เคยรับโทรศัพท์แบบนี้แหละค่ะผอ.เอสรับไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันแตกต่างนะคะ
ครับ
ก็คือคนที่โทรมาเนี่ยโอ้นักธุรกิจที่กำลังมองหาโอกาสกำลังมองหา
ครับ
บริษัทเครือข่ายที่ดีๆเพื่อที่ว่าจะไปช่วยเขาให้เขาเนี่ยสามารถปลดหนี้ปลดสินมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ยโอ้โทรมาเยอะมากเลยผอ.
ครับ ครับ โทรมาเยอะมากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
เอส โอ้ค่ะเป็นกระแสที่แบบแรงมากๆเลยค่ะ
ทราบมาว่าเหนือใต้ออกตกนี่ตอนนี้เตรียมระดมคนเข้ามาที่
ถูกต้อง
INTV ตรงนี้ว่าจะเข้ามารายการ
วันพุธหน้านะคะ
พุธหน้าครับผม
จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแพร่นะคะ
จากภาคเหนือมาเลย
จะยกทีมมาเลยค่ะทีมนักธุรกิจนะคะ
ครับผม
จะมาพุธหน้า
รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับกับทีมงานเนี่ย
ไม่ได้รู้จักเลยค่ะผอ.เอส
ครับ
เขาดูเราจากรายการทีวีนี่แหละแล้วทีนี้จาก
ครับ
สื่อทีวี INTV ใช่ไหมคะ
ครับผม
มีใครไม่รู้จักอะเจ้าพ่อสื่อทีวียักษ์ใหญ่อะ
ครับผม
แล้วมีใครที่ไม่รู้จักหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ผอ.เอส
ครับ
นี่คือความมั่นใจ
ครับผม
ที่หลายๆคนที่ดูทีวีอยู่เนี่ยเขามีความมั่นใจ
ครับ
ในความเป็นหลักเป็นแก่นของเรา
ครับผม
แล้วอย่างครูน้อยเนี่ยก็คือโตมาจากรายการทีวีก็คือหลายๆคนนะคะก็คือรู้จักครูน้อยเพราะว่าครูน้อยที่ออกทีวีมาตั้งแต่เมื่อ
ครับ ครับ
7-8 ปีที่แล้ว
7-8 ปีที่แล้วยังจำหน้าค่าตากันได้อีก
ยังจำหน้าค่าตากันได้
มาอีกแล้วครูน้อยมาแล้วครับผม
หลายๆคนนะคะก็คือเคยเป็นลูกค้า
อ่า
เคยเป็นทีมงานบางคนที่เป็น sideline
ครับผม
หลายๆคนนะคะตั้งแต่อยู่บริษัทเก่าผอ.เอส
อืม
เสียดายจังเลยไม่ได้อยู่สายงานครูน้อยอ้าววันนี้ครูน้อยมาอยู่ที่
อืม
นิว เคซีไลฟ์ ถือว่าเป็นโอกาสทองเป็นโชคดีวันนี้ได้อยู่ทีมงานครูน้อยแน่ๆเลย
โอ้โหเปิดกว้างเลยครับ แสงสว่างแห่งวงการเครือข่ายหรือเปล่าครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าหลายๆคนนะคะที่เข้ามาอยู่กับทีมงานของครูน้อยนะคะ
ครับผม อืม
ก็คือเราทำงานกันเป็นทีม
ครับ
เราไม่ได้ทำตัวใครตัวมันนะคะผอ.เอสเพราะฉะนั้นทีมงานครูน้อยนี่จะเป็นทีมงานที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะผอ.เอส
อืมครับ
แบบว่าประสบความสำเร็จแบบตัวเป็นๆให้เห็นเลยนะคะ
ครับ
คือหลายๆคนนี่มีบ้านมีรถได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
แบบว่าโหมันพลิกชีวิตแบบที่ว่าคนข้างๆบ้านเนี่ยเขางงเลยค่ะ
งงเลยว่าไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมาไปขายยาบ้าหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย
ครับผม เออครับตีความไปทางนู้นอีกหารู้ไห่มว่าธุรกิจเครือข่ายนี่ก็สามารถทำให้คุณรวยได้ประสบความสำเร็จได้
ใช โอ้โห นี่เลยค่ะคือเสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายนะคะผอ.เอสเพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนถึงแม้ว่าจะบอบช้ำกับธุรกิจเครือข่ายนะคะแต่วันนี้
ครับผม ครับ
เขาก็มองหานะคะว่าธุรกิจไหนที่จะสามารถที่จะสานฝันของเขาให้เป็นจริงได้
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เมื่อเขาโชคดีเปิดมาเจอเราสองคนนะคะผอ.
อ่า
เอสโอ้โหเขาบอกว่าโอ้โหเหมือนเทพเจ้าเหมือนเทวดา
อืม ครับ
มีหลายๆคนนะคะผอ.เอสก่อนนอนเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระบนบานศาลกล่าวสาธุขอให้ชีวิตฉันเจอกับสิ่งที่ดีๆ
ครับ อ่าครับ
แล้วก็แปลกนะคะ
ขอให้มีแสงสว่างผ่านเข้ามาบ้างเถอะ
แล้วก็แปลกนะคะผอ.เอส
ครับผม
3 โมงเช้าเปิดทีวีเจอเราสองคน
เจอ ครับ
อยู่ในจอเขาบอกว่าโอ้โหอะไรจะปานนั้น
ครับ อืมครับ
เพิ่งสวดมนต์ขอพรพระเมื่อคืนนี้เอง
ขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ ครับ
พอเปิดทีวี 3 โมงครึ่งเจอเราสองคน
อ่าครับ ครับ
โอ้โหเป็นถือว่า
ปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่าคุณน้อยปัจจุบันนี้ธุรกิจเครือข่ายมีคนถูกทิ้งเยอะ
เยอะมากค่ะผอ.เอสทุกคนที่โทรศัพท์มาหาเรานะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยผอ.เอส
อกหักก็เยอะ ครับ
ไปทำให้เขารวย
อืมครับ
พอเขารวยเป็นร้อยล้านพันล้านเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งเราจากแต่ก่อนนี้นะคะเคยซื้อ
อืม
เวลา
ครับ
ให้เราได้มานั่งออกทีวีแบบนี้แต่พอเขารวยแล้วรวยเป็นพันล้าน
อ่า ครับ
เขารวยแล้วเลิกกับผอ.เอสแต่คนที่นั่งน้ำตาเช็ดหัวเขาก็คือเรา โอ้โหสุดยอดช้ำค่ะเจ็บมากๆเลย
ครับ ครับแล้วคนดู คุณน้อยครับคนดูทางบ้านจะมั่นใจได้ไงว่า พอเราประสบความสำเร็จมาจะไม่ทิ้งเขา
ตอนนี้นะคะเราจะสร้างความมั่นใจให้กับ สมาชิกของเราที่เข้ามาสู่ New KC Life นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราจะจับมือกันกับ
ครับ เอ็มมอครับผม
MO นะคะคือเราจะรวมเอา ทั้งเคเบิลทีวีทีวีดาวเทียม
ครับวิทยุชุมชน
แล้วก็วิทยุชุมชนด้วย
ครับผม
นะคะมารวมกันให้เป็นองค์กรที่เป็นปึกแผ่น
ครับ
นะคะมีความที่ว่ามีความมั่นคงให้กับทุกคนเพราะว่าอย่างวิทยุชุมชนนี่นะคะถ้ามาร่วมกับเรานะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
ก็คือเราขอแค่2 ชั่วโมง
อ่าครับ
จะเป็นเวลาไหนก็ได้เวลาที่คุณขายไม่ออกก็ได้
ครับผม
เราก็ มีค่าเวลาให้คุณ
อ่าครับ
เดือนละ 1,500 บาท
ครับ
แถมหุ้นนะคะให้อีก870หุ้น
อ่าครับ
ซึ่ง870หุ้นเนี่ยถือว่าเป็นความมั่นคงมากๆเลยนะคะผอ.เอส
ครับของวิทยุชุมชนที่เข้ามาร่วมครับผม
เพราะว่า 870หุ้นเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น10 ล้าน
ครับ
เป็นร้อยล้านในอนาคต
อืม ครับ
มันไม่แน่นะคะผอ.เอส
ครับ
คำว่าหุ้นส่วนเนี่ยคือ มันเป็นความมั่นคง
อืมครับ
ค่ะคือตอนนี้นะคะถือว่ามันวิกฤตมากๆเลย
แล้วก็เขาเข้ามาอย่างนี้คุณน้อยพอเขาเข้ามาปุ๊บเข้ามาคนที่วิทยุชุมชนบริษัทก็ได้บริษัทก็รวยแล้วเขาจะได้อะไรอ่ะบางคนคิดอย่างนี้ครับ
โอ้ได้สิคะ ก็คืออย่างท่านผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่ทางบ้านนี้นะคะถ้ารู้จักกับดีเจวิทยุรู้จักกับสถานีวิทยุนะคะ
อ่าครับ
ก็ไปแนะนำเขาแบบที่เราพูดไปเมื่อตะกี้นี้
อ่าครับ
เสร็จแล้วเขาก็จะกลายเป็นทีมงานของคุณคุณก็จะมีผลประโยชน์จากระบบเครือข่าย
อืม โครงสร้างของระบบที่ทางบริษัทจัดวางไว้ให้ครับผม
ค่ะ ถูกต้อง แล้วการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างเรานี่นะคะบอเอสมันจะมีสคบ
ครับ อ่าครับเหรอ
มีกฎหมายซึ่งให้ความคุ้มครองตรงนี้
ครับ ครับ
มันจะไม่เหมือนกับที่เราไปทำบริษัทโน้นบริษัทนี้ซึ่งเป็นซิงเกิล
ครับ อ่า
บทอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ปลดเราปลดเรากลางอากาศได้เลยอะค่ะ
หักหักดิบไปเลย นึกนึกจะปลดก็ปลดไป
ถูกต้องแต่ระบบเครือข่ายนะคะจะมาตัดรหัสกัน
ครับผม ไม่ได้เพราะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่
ไม่ได้ เราสามารถที่จะร้องเรียนได้เพราะว่ามีสคบเนี่ยคุ้มครองเรา
อ่าครับ อืมครับแล้วคราวนี้กระแสแรงขนาดนี้มีผู้นำจากหลายค่ายตั้งใจที่จะมาร่วมธุรกิจทางด้านครูน้อย อยากฝากถึงผู้นำที่เข้ามานี่ต้องมีอะไรเข้ามาที่จะร่วมงานกับ New KC Life ตรงนี้ครับ
การทำธุรกิจเครือข่ายนะคะพอเอสสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจ
ครับผม ใจครับผม
การทำธุรกิจนะคะต้องมีเป้าหมาย
อืมครับ
ต้องมีฝัน
ครับ
ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายนะคะคุณจะต้องมีฝัน
อืม
ฝันใหญ่หรือฝันเล็กลงทุนเท่ากันนะคะผอเอส
อืมครับ
แล้วฝันใหญ่นะคะอยากจะมีเงินล้านอยากจะมีบ้านราคาเป็น10 10 ล้านตำรวจไม่จับนะคะ
ครับ อ่าครับสามารถฝันได้
สามารถฝันได้ถ้าคุณไม่มีความฝันนะคะฉันก็จะอยู่ไปอย่างนี้แหละอย่ามายุ่งกับฉัน
ครับ อืมครับ
ไม่มีโอกาสสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายค่ะ
ครับผม
พอเอสการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ
อืม
เรียนแบบคนที่ประสบความสำเร็จ
อืมครับ
แล้วอย่างตอนนี้นะคะเรามีแผน Fast Track
ฟาสแท็กของ
127 โอ้โห3
อ่าครับ
เดือนแสน
อืมครับ
แค่คุณไปชวนคนที่มีความคิดมีวิสัยทัศน์อยากได้อยากดีอยากปลดหนี้อยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเหมือนกันกับคุณมาร่วมธุรกิจลงทุนแค่
อืม อืมครับ
3,000 กว่าบาท 1 รหัส
อืม ครับ
เสร็จแล้วนะคะก็ไปแนะนำคนแค่2 คน
อืม
เราถามเขาว่าเอาคุณสามารถแนะนำได้ไหม2 คนเขาบอกว่าโอ้ยเป็นร้อยฉันก็แนะนำได้เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราทำได้แบบนี้โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจกับ
อ่าครับ
New KC Life อยู่แค่เอื้อม
อืมครับ
ถ้าคุณโทรมาหาเราแล้วก็ทำตามที่เราแนะนำสำเร็จแน่นอนผอเอส
อืม ครับแค่มีใจแล้วก็มีเป้าหมายก็สามารถเดินเข้ามาร่วมงานกับ New KC Life และประสบความสำเร็จได้ว่างั้นนะครับคุณน้อย
เพราะเรามีแผนแห่งความสำเร็จ
อืมครับ
ถ้าคุณทำเหมือนกันทุกคนนะคะตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือ
อ่าครับ
ซื้อสินค้าไปกินไปใช้แค่คนละ 3,000 กว่าบาท 3 เดือนคุณมีเงินแสนแน่นอน
อืม อืมครับง่ายๆไม่ยากแล้วก็ตำแหน่งของบริษัทนี่มีแค่2ตำแหน่ง
มีแค่2ตำแหน่งแล้วที่สำคัญคือขึ้นแล้วขึ้นเลยตำแหน่งไม่ตกมีเงินน้อยซื้อทีละกล่องก็ได้ถ้าเรามีเงินพอที่จะซื้อ1รหัส
อืมครับ อืม
3,000 กว่าบาทได้ก็ซื้อหรือตำแหน่งสูงสุดกับบริษัทของบริษัทแค่10,000
อืม
กว่าบาทจบ
อืมครับ
พอเอส
ครับ
แล้วรักษายอดแค่เดือนละ1กล่อง100 คะแนน
ที่เหลือก็ช่วยทีมงานให้ประสบความสำเร็จตามเรา
ถูกต้องเราอยากที่จะช่วยทีมงานซ้ายหรือขวาเราสามารถที่จะไปวางรหัสเราอีกได้
ครับ อืมครับ
ใต้ สายงานตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยแล้วแผนไบนารี่นะคะพอเอสมันมีแค่2คนซ้ายขวานี่เราก็จะไปใส่ตรงไหนคะ
อืม ครับ ครับผม อ่าครับ
มันก็ต้องไปใส่ใต้ล่างคุณทั้งนั้นเลย
ครับผม
เราจะแนะนำชั้นที่10หรือชั้นที่100ชั้นที่1,000ก็คือชั้นที่1ของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถช่วยทีมงานได้แบบสบายๆทุกคน
อ่า
happy ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับ จริงหรือเปล่าครับที่เขาบอกว่าเข้ามา New KC Life เนี่ยยัดเยียดความสำเร็จให้คุณเลย
ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะถ้าคุณยกหูโทรศัพท์โทรมาหาเรา
ครับผม
โอ้โหคุณมีโอกาสรวยแน่นอนเพราะอะไรคะโทรมาวันนี้
อืม
สมาชิกยังอยู่แค่หลักร้อย
อ่าครับ
แต่ถ้าคุณโทรมาเดือนหน้ามันอาจจะกลายเป็นหลักพัน
อืมครับ
2,000 3,000
ช้าไม่ได้วินาทีนี้ช้าไม่ได้
เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสทองเป็นนาทีทองที่เปิดมาเจอเราสองคนเพราะฉะนั้นยกหูโทรศัพท์มาค่ะบอกชื่อที่อยู่
อ่าครับ
หมายเลข13หลักบัตรประชาชน
ครับ
คุณก็จองตำแหน่งมหาเศรษฐีได้แล้ว
อืมครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกมันมีแค่ซ้ายกับขวาสองข้างอะค่ะเราก็ต้องใส่
ครับผม
สมาชิกทีมงานที่สมัครหลังจากคุณอะไปอยู่ข้างล่างคุณอยู่แล้ว
อ่า ครับผมถ้าใคร
เพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับ ถ้าใครจะรอก็รอต่อไปใช่ไหมครับเราก็จะรอ
ค่ะ เราก็จะรอไปเรื่อยๆค่ะ
ครับครับผมครับ
<laughs>
ครับนี่คือเรื่องราวเบื้องต้นนะครับกับครูน้อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของแผนการเดินคู่ขนานนะครับระหว่าง การหาสมาชิกและก็เดินคู่กับสื่อทีวีและวิทยุชุมชนนะครับว่าหลักการเดินของทางด้านทีมงานครูน้อยมีหลักการเดินยังไงบ้างครับเดี๋ยวพักสักครู่เดียวครับ